ครับ ตามเจ้าเงาะมาอีกแล้วนะครับผมนี่ เจ้าเงาะพามาดูอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เจ้าเงาะเข้าป่าอีกตามเคยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแมงจีนูนกันนะครับ นี่ครับผม เจ้าเงาะเก็บแล้วนะครับผม นี่คือแมงจีนูนนะครับผมพี่ๆมาดูกันนะครับ นี่ เป็นแมงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับผมนี่ เขาเกิดเองโดยธรรมชาตินะครับผมเราไม่ได้ปลูกไม่ได้เลี้ยงนะครับผม นี่ปลอดสารพิษนะครับผมพี่ๆคนไหนสนใจทักหาเจ้าเงาะได้เลยนะครับผมมีสินค้าจำหน่ายนะครับ นี่มาดูกันครับนี่ครับผม ใส่แกลลอนก่อนครับ ใส่แกลลอนก่อนครับถ้างั้นเดี๋ยวหายนะครับผมเดี๋ยวเขาจะบินหนีนะครับ นี่เก็บตัวนี้ครับ เก็บตัวนี้ นี่ครับ อากาศร้อนอบอ้าวนะครับผม ปีนี้ไม่เยอะนะครับผม ปีนี้น้อยนะครับ ปกติทุกปีจะเยอะกว่านี้นะครับผม ปีนี้ถือว่าแมงน้อยมากนะครับผมใกล้จะสูญพันธุ์หมดแล้วนะครับ นี่พี่ๆตามเจ้าเงาะมาเลยนะครับ นี่ แมงจีนูนครับผม ส่วนนี้ตัวใหญ่ครับ ส่วนนี้ตัวใหญ่ นี่คือแมงจีนูนนะครับผม เจ้าเงาะนี่มือเป็นรอยหมดเลยนะครับ เพราะว่านี่ครับดูครับ ดูมือสิครับผม มือด้านหมดเลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะหมดหรือยังต้นนี้อ๋อยังหลงเหลืออยู่เลยครับ นี่มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ครับผมเรามาดูต้นต่อไปนะครับผม ต้นต่อไปจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ นี่เราต้องดูดีๆนะครับผมนี่ อันนี้คือแมงจีนูนอ้าวหลุดมือ นี่ไม่หายไปไหนครับผมยังอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือแมงจีนูนที่เกิดจากธรรมชาตินะครับผมกิน เหมือนตั๊กแตนเหมือนแมงทั่วๆไปนะครับผมนี่เจ้าเงาะมีจำหน่ายด้วยนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจ ทักมาหาเจ้าเงาะได้เลยนะครับผม มา นี่อีกตัวหนึ่งครับ หลงเหลืออยู่ไม่ได้ครับเจ้าเงาะดูให้ละเอียดนะครับผม นี่ต้นนี้ถือว่าหลายตัวนะครับ10 กว่าตัวได้นะครับผมนี่ โอ้ดูครับมือเจ้าเงาะดูไม่ได้เลยนะครับ นี่ ดูครับผมพี่ๆอันนี้กินแล้วมันจะรู้สึกมันๆนะครับผม นี่ยังมีอยู่อีกครับผม นี่ โอ้โหนี่คือแมงจีนูนนะครับผมฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยก็แล้วกันนะครับ